สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกแล้วนะคะ กับการจัดอันดับอนิเมะ และอนิเมะในคราวนี้จะเป็นอนิเมะแนวคอมเมดี้ที่จะทำให้เพื่อนๆได้ฮาจนท้องแข็งกันเลยล่ะค่ะ กับ 10 อันดับอนิเมะแนวคอมเมดี้ที่จะทำให้คุณมีความสุข จะมีเรื่องไหนกันบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันด้วยอันดับที่ 10 Tantei Opera Milky Holmes ในโลกอนาคตที่ไม่ไกลจากปัจจุบันเท่าไหร่ มนุษย์ได้ใช้ทอยเพื่อทำให้ตัวเองมีพลังพิเศษเทียบเท่ากับพลังจิตในด้านต่างๆ และด้วยความสะดวกสบายเหล่านี้ทำให้ง่ายต่อการก่ออาชญากรรม จนทำให้ทางการต้องออกตามหาคนที่มีทอยที่สามารถใช้ในการสืบคดีได้ เพื่อจับตัวคนกระทำผิดมาลงโทษ โคบายาชิ โอเปร่า ผู้ค้นพบสาวน้อยมิลกี้โฮมทั้ง 4 คน คือ ชาร์ลอต เชิร์นฟรอส เอลคิวบาร์ตัน คอร์ดิเลีย กรูเกอร์ และยูสึ ริซากิ เนโร ซึ่งแต่ละคนมีลักษณะนิสัยและความสามารถเฉพาะตัวมาช่วยในงานสืบสวนและคลี่คลายในคดีต่างๆ แต่เหตุการณ์จากการปะทะกับจอมโจรอาเซนทำให้พวกเธอทั้ง 4 คนต้องสูญเสียทอยไป พอขาดทอย พวกเธอที่เคยเก่งกาจก็กลายเป็นคนธรรมดาไปในทันที พวกเธอทั้ง 4 คนจะคิดหาวิธีเอาทอยกลับคืนมาได้อย่างไร ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะคะ อันดับที่ 9 Masuda Kousuke Gekijou Gag Manga Biyori อนิเมะเรื่องนี้รวมเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน โดยอนิเมะจะมีทั้งหมด 12 ตอน ตอนละประมาณ 5 นาที ถือว่าเป็นอนิเมะเรื่องสั้นที่ในแต่ละตอนจะมีทั้งความฮา ความไร้สาระ ตลก รวมกันเป็นอนิเมะที่น่าดูและคลายเครียดเลยทีเดียวละค่ะ อันดับที่ 8 Working อนิเมะใส ๆ อารมณ์ดี เป็นเรื่องราววุ่นๆ ของเหล่าวัยรุ่นหนุ่มสาวสุดเพี้ยนที่ทำงานพิเศษร่วมกัน โดยอนิเมะเรื่องนี้ถูกแบ่งเป็น 2 บทด้วยกัน คือบทแมวและบทสุนัขที่มีตัวละครเชื่อมโยงกัน เรื่องราวสนุกสนานเฮฮากับมิตรภาพและความรักวุ่นๆ ที่เกิดขึ้นภายในร้านอาหารเพี้ยนๆแห่งนี้จะเป็นอย่างไร ก็ต้องลองไปหาดูกันด้วยนะคะ อันดับที่ 7 Crayon Shin-chan เรื่องนี้หลายคนคงรู้จักกันดีกับเรื่อง Crayon Shin-chan หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าชินจังจอมแก่น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชินจังหรือโนฮาระชินโนสุเกะเด็กอนุบาลวัย 5 ขวบที่มีนิสัยชอบผู้หญิงหุ่นดีหน้าตาดี ที่มีท่าประจำตัวคือท่ามนุษย์ต่างดาวนุดครึ่งก้น ท่าเอากางเกงในมาครอบหัว โดยทำเหมือนกับว่ามันเป็นหน้ากาก เนื้อเรื่องถ้าจะให้เล่าคงนับไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเป็นอนิเมะที่สนุกตลกฮาขำกันได้ทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 6 Shinryaku! Ika Musume เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นแนวตลกที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับทูตปลาหมึกสาวที่ทนกับพฤติกรรมการทำลายท้องทะเลของพวกมนุษย์ไม่ได้ และบุกขึ้นมาบนบก เธอเล็งเห็นว่าสิ่งก่อสร้างเรือนทะเลเลมอนมีความเหมาะสมที่จะใช้ก่อตั้งฐานทัพ จึงได้บุกเข้าไปไอซาวะเอโกะหนึ่งในผู้ดูแลและเจ้าของร้านแห่งนี้ แต่เพราะว่ายุงตัวร้ายมันมาบินรอบตัวสาวน้อยปลาหมึก เธอจึงใช้หนวดหมึกที่เป็นเหมือนกับผมจู่โจมมันอย่างรุนแรง ผลก็คือผนังส่วนหนึ่งของร้านเรือนทะเลถูกทำลาย สาวน้อยปลาหมึกต้องทำงานพิเศษในร้านเพื่อชดใช้ค่าเสียหายและค่าซ่อมแซม แล้วแบบนี้จะไปรุกรานเหล่ามนุษย์สำเร็จไหมล่ะเนี่ย อันดับที่ 5 Danshi Koukousei no Nichijou เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนม.ปลายชายล้วน โดยมีเด็กหนุ่ม 3 คน ซึ่งประกอบด้วย ทาดาคุนิ ทาปาตะ และทานากะ พวกเขาไม่ชอบทำกิจกรรมของชมรม หรือข้องเกี่ยวกับเรื่องความรัก แต่พวกเขาก็มีความคิดว่าอยากจะเป็นคนที่เด่นดัง พบกับเรื่องราวของพวกเขาและบรรดาผองเพื่อนที่ดูเหมือนเด็กม.ปลายธรรมดา แต่สะท้อนมุมมองของชีวิตที่ไม่ธรรมดาได้กับเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ อันดับที่ 4 Dagashi Akashi เป็นเรื่องราวของชิคาดะ โคโคโนสึ ชายผู้ฝันอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูน แต่พ่อของเขาต้องการให้สืบทอดกิจการร้านขนมญี่ปุ่น ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน วันหนึ่ง เขาได้พบกับสาวสวย นิสัยแปลกผู้คลั่งไคล้ขนมโฮตารุ ชิดาเระ คนจากบริษัทขนมหวานชื่อดัง ที่ต้องการให้พ่อของเขาร่วมกิจการด้วย พ่อของโคโคโนสึจึงให้เงื่อนไขกับเธอว่าเธอจะต้องทำให้ลูกชายของเขายอมสืบทอดกิจการก่อน และเธอก็ยอมรับเงื่อนไขนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อก็ติดตามดูกันด้วยนะคะ อันดับที่ 3 Osomatsu-san เป็นอนิเมะสุดฮาเรื่องราวของพี่น้องฝาแฝดชายล้วนทั้ง 6 คนจากครอบครัวมัตสึโนะ เรื่องนี้เคยมีทำเป็นอนิเมะมาก่อนแล้ว และภาคนี้ก็จะเพิ่มเติมความน่ารักสดใสตามประสาวัยรุ่นเข้าไปให้กับตัวละคร ที่มีการเจริญเติบโตขึ้นกว่าเมื่อก่อน ที่เป็นเพียงตัวละครเด็กประถมอายุ 10 ขวบแบบเกรียนๆซึ่งนอกจากสไตล์การ์ตูนที่ดูใหม่กว่าจากเดิมแล้ว อีกความโดดเด่นของเวอร์ชันนี้ก็อยู่ตรงที่เสียงพระเอกทั้ง 6 คนของเราที่ได้นักพากย์ดังๆ มาร่วมให้เสียงพากย์ด้วย เนื้อเรื่องนี้ก็ยังคงความเกรียนๆจากฉบับเดิมทำให้ดูเข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้น ซึ่งนอกจากเรื่องของความฮาแบบแป๊กๆ และยังหาสาระไม่ได้แล้ว เรื่องนี้ก็ยังเป็นการนำเรื่องราวของแอนิเมชันซีรีส์เรื่องอื่นๆมายัดรวมกันให้งงๆและเวียนหัวกันทั้งแฟนการ์ตูนยุคเก่าและยุคใหม่อีกด้วย อันดับที่ 2 Gintama เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่หลายคนรู้จักกันดี เนื้อเรื่องเป็นฉากของเมืองเอโดะยุคที่มนุษย์ต่างดาวที่เรียกกันว่าชาวสวรรค์ได้มาตั้งรกรากบนโลกมนุษย์ ชาวสวรรค์ได้ออกคำสั่งริบยศถาบรรดาศักดิ์และยึดดาบซามูไรไปทำให้ยุครุ่งเรืองของซามูไรได้จบสิ้นลง แต่ยังมีหนึ่งคนที่ยึดมั่นในจิตวิญญาณของซามูไร เขาคือซากาตะ กินโทกิ เคยเป็นนักรบซามูไรที่ต่อต้านชาวสวรรค์ ปัจจุบันเปิดร้านรับจ้างสารพัดมีผู้ช่วยคือ ชิมุระ ชินปาจิ หนุ่มแว่นที่ทำงานเพื่อเรียนรู้จิตวิญญาณของซามูไร และคางูระ เด็กหญิงชาวสวรรค์เผ่ายาโตะ เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงก็ไปหาดูกันได้นะคะ และก็มาถึงอันดับที่ 1 Gekkan Shoujo Nozaki-kun เรื่องราวของซากุระจิโยะหญิงสาวนักเรียนชั้นม.ปลายที่เกิดไปชอบโนซากิ อุเมทาโร่เด็กหนุ่มเพื่อนร่วมชั้นของเธอ ดังนั้นจิโยะจึงได้ตัดสินใจสารภาพรักกับโนซากิ แต่ด้วยการสื่อสารที่เกิดความผิดพลาดทำให้เขากลับเข้าใจผิดว่าเธอเป็นแฟนคลับผลงานของเขา เขาจึงแจกลายเซ็นให้กับเธอ เมื่อจิโยะบอกว่าอยากจะอยู่กับเขา โนซากิจึงชวนจิโยะมาที่บ้าน และให้เธอช่วยเหลือเรื่องการวาดภาพบางส่วน จิโยะจึงได้พบว่าแท้จริงแล้วโนซากินั้นเป็นนักเขียนการ์ตูนผู้หญิงที่มีผลงานอย่างต่อเนื่อง แต่จิโยะก็ได้ตกลงที่จะเป็นผู้ช่วยของโนซากิเพื่อเธอจะได้ใกล้ชิดกับเขามากขึ้น แล้วอย่างนี้ความรักของจิโยะจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ติดตามชมกันต่อไปนะคะ และก็จบไปแล้วกับ 10 อันดับอนิเมะแนวคอมเมดี้ที่จะทำให้คุณมีความสุข ส่วนครั้งหน้าจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ